น้ำหน่อย
น้ำ
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ผ้าเช็ดปาก ฉันบอกว่าผ้าเช็ดปาก
ฉันไม่ให้ผ้าเช็ดปากหรอก
โอ้ย
ฉันบอกแล้วไง ถ้าฉันมานั่งด้วย ฉันจะไม่ทำเหมือนไอ้พวกนั้น แน่
เขาพูดถูกนะ เราเลิกทำแบบนี้เหอะ ฉันถือขวดน้ำทั้งวันจนเมื่อยมือหมดแล้วเนี่ย
STEVE
หวานใจของฉัน
เขาน่ารัก มีเจ้าของแต่น่ารัก มีเจ้าของแล้วแต่น่ารัก เขามีเจ้าของ โอ้ยให้ตายสิ น่ารักดีนะ แต่ขอตัวแป๊บหนึ่งนะ อะชึบ ชึบโอเค อย่างนั้นแหละ
โอ้ลูกชายสุดหล่อของพ่อลมอะไรพัดมาเนี่ยลูก แม่ของลูกคิดถึงลูกมาก
ก็ดีฮะพ่อ แต่ผมอยากได้อะไรที่มันเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยนะ
อะไรนะ โอ้ลูกชายตัวน้อยของพ่อในที่สุดลูกก็โตขึ้นและมีความรัก
มีคนนึง แม่ผมอยากให้พ่อเสกคาถาให้
อ๋อพ่อเกรงว่าลูกคงต้องทำมันด้วยตัวเองนะลูกนะพลังของลูกแก่งกล้าขึ้นจนเหมือน
เออผมเหมือนนกฟีนิกซ์บ้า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 ผมทำเองได้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
เฮ้ย ทำไรเนี่ยดำไปจูบหมอนั่นทำไมเนี่ย
ฉันชอบเขาแล้ว
AXEL ฮัลโหลช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยสิ
รู้อะไรไหม ฉันเกลียดแก พวกแกทุกคน สันดานมาของแกทำฉันแขยงเหมือนกับ
ปนมาหมดเลย
เวรนั่นแล้วไม่ควรจะเหม็นน่ะแกมันน่ารำคาญเห็นแก่ตัว
อ่ะ โอเค
ได้อยู่กับแกเป็นความผิดพลาดที่สุดในชีวิตฉันเลยรู้ไหม
อ่ะ
ฉันยอมตายซะจะดีกว่า
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะพูดแบบนั้นจริงๆอะ
แต่กูเชื่อนะ
เราคบกันมาตั้งนานมันไม่มีความหมายเลยเหรอ
ไม่รู้สิ ฉันว่ามันออกจะพิลึก เดี๋ยวทุกอย่างก็จะโอเคแหละ
รู้อะไรไหมช่างหัวมันเถอะสัญญากับฉันนะว่าจะไม่ให้ใครแยกเราสองคนได้อีกอะ
แน่นอนอยู่แล้ว ไม่อะกูโกหก